ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic และวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าจัดอันดับนโยบายเพื่อไทยได้แน่หรือแค่เทคนิคหาเสียง และผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้ก็คือท่านผู้ชมนะครับถ้าใครสนใจนะครับสนับสนุนรายการก็เข้ามาได้ที่ธนาคารกสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า คือวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาจัดอันดับ นโยบายที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้หาเสียงเอาไว้นะฮะในช่วงก่อนเลือกตั้ง ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเออนโยบายไหนที่คิดว่าได้แน่ๆและนโยบายไหนที่ไม่น่าจะได้ หรือนโยบายไหนที่อย่าทำดีกว่านะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปจัดอันดับกันเนี่ย มาดูกันก่อนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายอะไรบ้าง ขอบคุณผู้จัดการอินโฟกราฟิกด้วยนะซึ่งผมไม่ได้เอามาทุกนโยบายเนาะผมก็จะคัดมาจัดอันดับเฉพาะอันที่มันสำคัญสำคัญเนาะมาติวกันก่อนดีกว่าว่าเขาพูดไว้ว่าไง อ่ะอย่างแรกก็คือ ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อยบาทต่อวันนะภายในปีเจ็ดสิบเงินเดือนปตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะฮะภายในปีเจ็ดสิบเหมือนกันคือดอกจันเยอะมาก แล้วก็ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนนะฮะไม่บอกด้วยว่าภายในตอนไหน แล้วก็จะได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะ หนึ่งหมื่น บาท ตรงนี้ไม่ได้เขียนแต่เรารู้ว่ามันคือ หนึ่งหมื่น บาท ถัดมาคือ รถไฟฟ้ากทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย นโยบายสาธารณสุขอันนี้ผมไม่ได้เอามาเนาะก็คือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะฮะแล้วก็นู่นนี่นั่นนู่นไป อ๋อแล้วก็มีเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งไม่ได้เลือกทุกจังหวัดนะเห็นเขาบอกว่าผู้ว่าจังหวัดนำร่องโอเค และอีกอย่างนึงที่ผมเอามาก็คือนโยบายแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทุกต้นตอโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็จัดอันดับกันเลยดีกว่า เอาละซึ่งวันนี้ผมมีมาให้อยู่สี่ สี่ tier ก็คืออันบนสุดคือได้แน่เอาภาษาชาวบ้านก็คือแบบก็พูดยังไงก็คือได้อย่างนั้นถัดมาคือได้แน่แต่ไม่ตรงปกอ่าก็ประมาณว่า คือมันได้แหละแต่มันไม่เหมือนที่พูดไว้ไงเออได้แต่แต่แต่ไม่ตรงปกนะ ถัดมาคือเป็นเทคนิคหาเสียงเอาง่ายๆก็คือว่าก็ไม่ได้ทำมาแหละเออเพราะมันเป็นมันเป็นเทคนิคหาเสียงไงก็ไม่ต้องทำก็ได้ไงเพราะมันเป็นเทคนิคหาเสียงเออ สุดท้ายคือทำแบบนี้อย่าทำดีกว่าก็ก็ตามตรงเลยคือถ้าพี่จะทำแบบนี้ไม่ต้องทำดีกว่ามันเปลืองเงินเปลืองทรัพยากรทีแรกอะผมชั่งใจเว้ยว่าระหว่างไม่ทำกับ ทำแบบอย่าทำดีกว่าเนี่ยอันไหนมันแย่กว่ากัน ทีแรกคือคือทีแรกอาจจะบอกว่าไม่ทำแย่กว่าแต่ผมว่าคิดไปคิดมา ทำแบบนี้อย่าทำดีกว่าเนี่ย อันเนี้ยหนักกว่าเดี๋ยวเหลือจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมบางครั้งอ่ะไม่ทำยังจะดีกว่า คือเราจะเริ่ม step เดิม คือเราจะเอาบนล่างมาก่อน แล้วเราก็จะเอาตัวแทนของแต่ละ tier มา อ่า แล้วเราก็จัด โอเคป่ะ แต่ว่าอันนี้มันมีไม่เยอะนะ ดังนั้นคลิปมันก็อาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะ ซึ่งดีแล้ว เอาละนโยบายแรกไม่พูดถึงไม่ได้ นโยบายเรือธงนะครับ พูดกันจนเมื่อย แล้วน่าจะเป็นนโยบายที่ ไม่น่าจะมีเรือธงมากไปกว่านโยบายนี้ก็คือนโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เออ ออกตัวก่อน คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ไม่ได้ว่า เพราะว่าเขาก็เหลือเวลาในการทำงานอีกประมาณ สาม ปีครึ่ง ซึ่งมันอาจจะได้ในอนาคตก็ได้ ซึ่งไม่รู้ ซึ่งอันเนี้ยผมจัดในความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะ ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น ผมอาจจะผิดก็ได้ โอเคนะ ถ้าคิดว่าผมไม่เห็นเห็นต่างไง คือเม้นมาได้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็จัดกันเลย คือนโยบายเงินหมื่นเนี่ย เป็นนโยบายที่มีปัญหาเยอะมาก แต่เพื่อไทยก็อยากทำมากเหมือนกัน เพราะเขาคงเชื่อว่ามันจะเป็นนโยบายที่ กู้คะแนนเสียงขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะกู้ได้ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย เขาแจกเกินหมื่นหนึ่งนะ รวมๆรวมกันเนี่ยคือประมาณ หมื่นห้าพัน ซึ่งสุดท้ายก็แพ้เลือกตั้งอยู่ดี แต่เพื่อไทยก็อาจจะมองว่าก็นั่นมันทยอยจ่ายแบบไม่ได้จ่ายทีเดียว อันนี้แบบจ่ายทีเดียวนะ คนจะต้องซาบซึ้งในเงินที่เราให้ ซึ่งผมพูดหลายทีแล้วนะว่ามันไม่ใช่เงินของอุ๊งอิ๊ง ไม่ใช่เงินของคุณเศรษฐา ไม่ใช่เงินของคุณทักษิณหามานะ มันคือเงินภาษีประชาชนที่เอามาให้ประชาชนนะฮะ ดังนั้นผมมองว่า ไม่ใช่บุญคุณอะไรเลยนะฮะ อ่ะ ถ้าถามว่าอยู่ tier ไหนก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าได้แน่ แต่ไม่ตรงปก เพราะอะไร เพราะว่านโยบายนี้เนี่ย เห็นพรรคเพื่อไทยมีความพยายามในการจะดันมันออกมาเหลือเกินน่ะ สมมุติว่าทำใช่ไหม แล้วปปชมาเบรกใช่ไหม อ่ะ เบรกก็ไม่เป็นไร แล้วก็รอได้ อ่ะ แล้วก็ไปหาวิธีอื่น อะไรเงี้ย ก็คือแบบ อ๋อ ติดกฎหมายข้อนั้นใช่ไหม โอ้ ไม่เป็นไร แล้วก็ไปเค้น เอามาจากอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย คือเห็นถึงความแบบ ความมุ่งมั่นแน่วแน่ในการที่จะดันนโยบายเงินดิจิตอลจงได้เนี่ย ถึงแม้ว่าอาจจะโดนด่า ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา ถึงแม้ว่าจะต้องงัดกับพรรคร่วม อะไรก็ตามอ่ะ คือผมมีความรู้สึกว่าเขามาเป็นรัฐบาลเพื่อสิ่งนี้อ่ะ เพื่อแจกเงินหมื่นอ่ะ ซึ่ง ถ้าพี่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อแจกเงินหมื่นนะ ไม่ต้องเข้ามาหรอก มันมีงานอื่นอะไรให้ทำเยอะ แต่พี่แม่งกะทำอย่างเดียวอ่ะ อ่ะ กลับมาที่ประเด็นก็คือส่วนตัวเนี่ยมองว่า ได้แหละ แต่ไม่ตรงปก เพราะว่ามันมันผิดจากที่พูดมาไว้ตั้ง ตั้งเยอะแล้วอะถูกไหมทีแรกบอกไม่กู้เลยแม้แต่บาทเดียวสุดท้ายก็ต้องกู้ธกสอาจจะไปแถว่าเป็นมันเป็นเงินโครงการของของธกสแต่ไม่ว่าพี่จะไปนิยามมันว่าอะไรอะถ้าเอาเงินมาแล้วต้องไปคืนองค์กรใดองค์กรหนึ่งพร้อมดอกเบี้ยมันก็คือการยืมมาแหละ ซึ่งมันก็คือการกู้แหละก็คือยืมเนี่ยอาจจะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยถูกไหมเขาถึงเรียกว่ายืมเรายืมเงินเพื่อนเราไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแต่เนี้ยคือเอาเงินของธกสมาแล้ว ต้องจ่ายเขาคืนพร้อมดอกเบี้ยซึ่งมันก็คือยืมมาแหละมันมันแนวเดียวกับการที่บอกว่าแบบน้ำไม่ได้ท่วมนะแค่น้ำรอระบายคือมันอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบ มันมันแถไม่ขึ้นอ่ะคือ คือแค่กู้ยังไม่กล้าพูดว่ากู้อ่ะเห็นถึงเหลี่ยมของนักการเมืองยังถ้าถามว่าคิดว่าได้ไหมคิดว่าได้แต่มันไม่ตรงปกซึ่งมันก็ไม่ตรงปกมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาเงื่อนไข หรือแม้กระทั่งตอนแรกที่บอกว่าจะไม่มีเซเว่นสุดท้ายก็ต้องเอาเซเว่นเข้ามาอะไรเงี้ยคือคือมันไม่ไม่ตรงปกแต่ก็คือได้ได้แค่เงินน่ะแต่ว่าความตรงปกนี่คือไม่อยู่แล้วนะครับ อ่ะชมเขาบ้างดีกว่านโยบายที่คิดว่า ได้แน่เนี่ยก็คือสมรสเท่าเทียมเป็นนโยบายที่เข้าใจง่ายสมรสเท่าเทียมก็คือสมรสเท่าเทียมก็คือผู้ชายก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเขาเขา เขาจะใช้คำว่า same sex marriage ก็คือเพศเดียวกันแต่งงานกันนั่นแหละก็คือจดทะเบียนเพศเดียวกันนั่นแหละซึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากนะมันก็คือมันก็คือผัวเมียแหละเพียงแต่ว่าเป็นเพศเดียวกันแค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าผิดคาดนะเพราะว่าทีแรกอ่ะผมมองว่าจะโดนเบรกจากพรรคที่เป็นพรรคร่วมไม่ก็โดนเบรกจากสวแต่จากเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนอกจากพรรคร่วมจะโอเคแล้วสวเขาโอเคด้วย ดังนั้นผมมองว่า มันก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็เป็นข่าวดีในประเทศไทยที่ เราก็จะมีสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งมันก็ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นในรัฐบาลเพื่อไทยเพราะว่าตอนนี้กฎหมายมันก็ ไปไกลแล้วแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะโดนสกัดอะไรออกมาได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าโอเคก็อาจจะเป็นอย่างเดียวที่เพื่อไทยทำได้นะฮะถ้าไม่นับเรื่องของการพาคุณทักษิณกลับบ้านนะนะถัดมาก็คือ เป็นเทคนิคหาเสียงหรือภาษาชาวบ้านก็คือผมไม่คิดว่าเขาจะทำมาแหละ เอาที่เราเห็นกันจะๆเลยก็คือ นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหาร อันเนี้ยเทคนิคหาเสียงแน่นอนเพราะว่าคือคือคือต้องเล่าก่อนว่าหลายๆนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันตามหลังออกมาจากนโยบายของก้าวไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นยกเลิกเกณฑ์ทหาร เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอะไรเงี้ยก้าวไกลออกมาก่อนแล้วดูเหมือนว่าเพื่อไทยเขาอาจจะกลัวน้อยหน้าไงก็เลยออกตามพอเป็นนโยบายที่แบบออกตามเพื่ออยากได้เพื่อหาคะแนนเสียงอ่ะมันก็จะไม่ใช่นโยบายที่เขาแบบอยากจะทำจริงๆอะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมันก็เพิ่งมีการเกณฑ์ทหารไปนะในช่วงเดือนมีนามั้งใช่ไหม สุดท้ายก็ไม่ได้ยกเลิกแล้วก็ เอ่อเหมือนคุณสุทินก็จะออกมาบอกประมาณว่าแบบการยกเลิกของเขาก็คือเขาก็จะพยายามที่จะให้คนไปสมัครให้มันเต็มโควต้าอ่าคนที่เขาไม่อยากเกณฑ์ก็จะได้ไม่ต้องเกณฑ์ซึ่งมันไม่ใช่การยกเลิกเกณฑ์ทหารมันเป็นการพยายามที่จะโปรโมทให้คนมาสมัครให้มันเต็มโควต้าเฉยๆ คนที่ไม่อยากเกณฑ์จะได้ไม่ต้องเป็นซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารหรือภาษาชาวบ้านคือเขาไม่ได้ยกเลิกเกณฑ์ทหารเลยเขาไม่ได้ทำแล้วก็ไปแถว่าแบบนี้มันคือการยกเลิกซึ่งมันเป็นคนละเรื่องมันอันนี้มันเป็นเหลี่ยมนักการเมืองล้วนๆนะครับไม่ใช่เลยแล้วพี่ก็ไม่ไม่ยอมรับด้วยว่าว่าพี่ไม่ยกเลิกอ่ะเออก็พยายามแถ ไปว่าแบบว่านี่แหละมันคือการยกเลิกเกณฑ์ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องนะครับดังนั้นผมมองว่า ไอ้นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นเทคนิคหาเสียงเท่านั้นแหละต่อให้เวลาผ่านไปยันปีเจ็ดสิบผมว่าเขาก็ยังไม่ยกเลิกหรือไม่แน่นะเขาอาจจะมายกเลิกช่วงปีสุดท้ายจริงๆอะไรเงี้ยแบบปีเจ็ดสิบจะเลือกตั้งอยู่แล้วก็เลยยกเลิกให้หน่อยก็เป็นไปได้นะแต่ผมมองว่ามันยากเพราะว่า มันจะต้องไปฝ่าด่านพรรคร่วมต้องไปฝ่าด่านเรื่องของแบบองค์กรทหารที่แบบเขาก็มีองค์กรของเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่า ไม่น่าทำได้ว่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะดันด้วยผมมองว่ามันก็คงจะเป็นเทคนิคหาเสียงไปยันปีเจ็ดสิบนั่นแหละก็อยากเห็นเหมือนกันอยากผิดเหมือนกันเอาเลยยอมหน้าแตกอยากหน้าแตกอ่ะรอรอนะรอหน้าแตกอยู่นะเทียสุดท้ายก็คือทำแบบนี้อย่าทำดีกว่าก็คือเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับทีแรกเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเนาะว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยมันประชาชนยังไง ตอนนี้ก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาอะร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่ว่า มันเป็นฉบับประชาชนที่ล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมันฉบับประชาชนยังไงนะเพราะว่า ขนาดคอสอชอจะแก้ยังแก้ได้ทุกหมวดแต่พอเวลาประชาชนจะแก้พี่มาล็อกหมวดหนึ่งหมวดสอง ซึ่งมันก็มีปัญหาอีกตรงที่ว่าหนึ่งก็คือถ้ามันจะมีการยกเลิกสวเนี่ยมันจะยกเลิกไม่ได้เพราะว่าเวลาจะแก้รัฐธรรมนูญมันต้องแก้ให้มันสอดคล้องกันทั้งฉบับแล้วถ้าแล้วไอ้หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันมีเรื่องของการพูดถึงสวไว้ ซึ่งถ้ามันจะยกเลิกสวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอีกไง สองก็คือว่ามันควรที่จะทำประชามติแค่สองครั้งแต่พี่ก็ดันทำสามครั้งโดยให้เหตุผลว่ามันเซฟสุดอ่าซึ่งมันก็เปลืองเงินเปลืองเวลาเปลืองอะไรไปอีก แล้วสามเหตุผลหนักที่สุดก็คือถ้าเท้าความจากการล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองไปแล้วเนี่ยมันทำให้โอกาสในการผ่านประชามติเนี่ยมันยากขึ้นเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เขาอยากจะแก้นะเขาอยากจะแก้ทั้งฉบับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะแก้ทั้งฉบับก็ต้องไปกาไม่เห็นชอบในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งภาษาชาวบ้านก็คือว่าการล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองอ่ะมันจะทำให้โอกาส ในการผ่านประชามติอ่ะมันยากขึ้นเผลอๆซึ่งซึ่งผมอ่ะเชื่อว่าไม่ผ่านด้วยสมมุติว่ามันผ่านรอบแรกนะมันยังมีรอบที่สองรอบที่สามที่ออกมา ที่ไม่แน่ใจด้วยนะว่าจะให้สสรมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คือมันมีปัญหามาก คือทำแบบนี้อย่าทำดีกว่า เหมือนเอาเงินภาษีไปผ่านเล่นน่ะ เพราะว่าการทำประชามติทีนึงเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินถูกไหม หลักประมาณ สามพัน ล้านมั้ง คือมันใช้เงินเยอะ แล้ว แล้วพอเขาพยายามที่จะทำประชามติที่มันมีโอกาสผ่านน้อยๆแบบเนี้ย มันเหมือนเอาเงินไปละลายน้ำเล่นน่ะ ถึงแม้ว่า คุณจะมาบอกว่าจะให้ทำประชามติพร้อมไปกับการเลือกตั้งนู่นนี่นั่น แต่ผมว่ามันก็มันก็ทำเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าสุดท้ายแล้วมันแบบ มันไม่ผ่านอ่ะ โดยโดยการที่คุณแบบ สอดไส้คำถามประชามติอ่ะ เออ ดังนั้นผมมองว่าถ้าจะพี่ที่จะทำอย่างเงี้ยอย่าทำดีกว่า แล้วเผลอๆนะทำไปทำมานะ สมมติอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้อ่ะ ถ้าหลับหูหลับตาผ่านไปร่างนะ เผลอๆอ่ะเราก็แค่เปลี่ยนจากรัฐธรรมนูญคสช.กลายมาเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อไทย ซึ่งมันก็ไม่ใช่รัฐธรรมนูญประชาชนอยู่ดี ดังนั้นนโยบายแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองแบบเนี้ย อย่าทำดีกว่า เปลืองตังค์ ไม่ได้บอกว่าไม่อยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ เดี๋ยวคนดูจะเข้าใจผิด ผมอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่ แต่ผมต้องการให้สสรมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แก้ได้ทุกหมวดนะครับ ไม่ใช่ล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองไว้ อ่า ย้ำก่อนเดี๋ยวเข้าใจผิดหาว่าผมไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญอีก อ่ะ ถัดมาก็คือเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด อ่า อันนี้ผมก็มองว่าก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่มาพร้อมกับการยกเลิกเกณฑ์ทหาร ก็คือเห็นก้าวไกลเขาจะทำก็เลยเอาบ้าง เดี๋ยวไม่ได้คะแนนเสียง เอ้ย ซึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าทุกจังหวัดเนาะ เขาบอกว่าจังหวัดนำร่อง ซึ่งผมมองว่าไม่มีการพูดถึงเลยนะ ไอการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย เออ เหมือน เหมือนเราจะพูดถึงแต่เรื่องแบบเงินดิจิตอลกับ รัฐธรรมนูญอย่างเดียวเลยอะ ก็เลยมองว่าส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าไม่น่าจะได้ว่ะ น่าจะ เลือกตั้งผู้ว่าได้แค่กทมกับพัทยาแหละ ไม่ ไม่เห็นถึงแผนการ ไม่เห็นถึงความพยายามในการจะเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดนำร่องเลยอ่ะ เออ ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นเทคนิคหาเสียงพอๆกับการยกเลิกเกณฑ์ทหารนั่นแหละ ซึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมยังไม่เห็นข้อเสีย คือ คือมันก็คงจะมีข้อเสียแหละ ถ้าเกิดว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด แต่จังหวัดนำร่องอ่ะ อย่างน้อยมันต้องได้แล้วไหม พวกเชียงมงเชียงใหม่อะไรเงี้ย เออ มันน่า น่าจะต้องเลือกตั้งผู้ว่าได้ไหม อ่ะ ถัดมาก็คือรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย อันนี้ผมมองว่า ได้แน่ แต่ไม่ตรงปก คืออันเนี้ยบางคนอาจจะมาเถียงผมว่าก็เขาไม่ได้บอกว่าจะได้ ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกสายซะหน่อย เออ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันได้แค่สายเดียวนี่ก็ถือว่าตรงปกแล้วไหมอ่ะ ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า ถ้าจะให้ตรงปกจริงๆอ่ะ พี่ก็พูดด้วยดิว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายสายเดียว ยี่สิบ บาทตลอดสายบางสายอะไรเงี้ย คือไม่ได้ คือพูดไม่หมดอ่ะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งไอ ไอตรงเนี้ยมัน มันสำคัญมากนะ ระหว่าง ยี่สิบ บาททุกสาย ยี่สิบ บาทสายเดียวกับ ยี่สิบ บาทบางสาย เพราะรถไฟฟ้ามันก็มีแบบ ห้าหก สายอ่ะ แล้วพอมาแบบ พอมาเล่นลิ้น พอมาใช้ เหลี่ยมการเมืองแบบเนี้ยมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเยอะไง ถูกไหมอ่ะถ้าถ้าคุณมาเถียงผมว่าเฮ้ยมันตรงปกแล้วถ้าเกิดว่าผมถามกลับไปว่าถ้าถ้าเพื่อไทยพูดว่า รถไฟฟ้ายี่สิบบาทบางสายอ่ะมันจะเรียกว่าอะไรวะโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความตรงปกอ่ะถูกไหมอย่างเงี้ยมันถือว่าบอกไม่หมดไงบอกไม่หมดก็ถือว่าไม่ตรงปกมันเป็นเรื่องสำคัญนะเว้ยว่ามันจะยี่สิบบาทตลอดสายกี่สายอ่ะเออดังนั้นผมมองว่าอันเนี้ยคือได้มาแล้วแหละเห็นสีแดงกับสีอะไรไม่รู้ ได้แล้วยี่สิบบาทแต่ว่าวันหลังอ่ะบอกให้ชัดนะว่าเป็นยี่สิบบาทตลอดสายแค่บางสายไม่ใช่มาแบบ อะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันไม่ดีพี่ก็อุบอิบไว้ไม่บอกถัดมาก็คือค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท เอ่อความรู้สึกผมแล้วกันนะผมมองว่าทำแบบนี้อย่าทำดีกว่าอ้างอิงจากค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทตลอดสายที่อุ๊งอิ๊งเขาออกมาโชว์ว่าแบบว่าตอนนี้ค่าแรงสี่ร้อยแล้วนะคะซึ่งมันเป็นสี่ร้อยแบบสี่ร้อยแบบเหลี่ยมจัดอะ สี่ร้อยแค่สิบจังหวัดสิบจังหวัดไม่ได้ทุกเขตและไม่ได้ทุกอาชีพเฉพาะโรงแรมโรงแรมก็ต้องสี่ดาวขึ้นไปสี่ดาวขึ้นไปก็ต้องลูกจ้างห้าสิบคนขึ้นไปมันเป็นสี่ร้อยบาทแบบขอไปทีอ่ะซึ่งถ้าอ้างอิงจากไอ้สี่ร้อยบาทแบบขอไปทีเนี่ยผมมองว่าไอ้หกร้อยบาทเนี่ยมันก็คงจะเป็นหกร้อยบาทแบบขอไปทีเหมือนกันนะอาจจะแบบได้เฉพาะอาชีพนี้ได้จังหวัดนี้ได้เขตนี้ได้กลุ่มงานนี้ซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำได้นะว่าแบบไอ้ไอ้ไอ้หกร้อยบาทแบบดอกจันสิบดอกจันน่ะผมเชื่อว่าเขาทำได้แต่ทำแบบนี้อย่าทำดีกว่า มันน่าเกลียด จริงๆจะมาบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้แล้วพอแบบได้มาแค่หย่อมนึงแล้วคุณก็มาบอกว่านี่ค่าแรงได้แล้วหกร้อยบาทนี่เนี่ยแล้วสี่ร้อยบาทมันน่าเกลียดทำแบบนี้อย่าทำดีกว่ามันเหมือนโชว์ให้โลกรู้ว่าคุณไม่จริงใจอ่ะ ถูกไหม ทำแบบนี้อย่าทำดีกว่านะไอไอ ขึ้นเป็นหย่อมๆขึ้นเป็นกระจุกไอคนที่ได้นี่แบบแบบหยิบมือเดียวอะที่มันได้เข้าเงื่อนไขอะมันไม่ได้แบบเป็นการยกมาทั้งโครงสร้างไงครับดังนั้นทำแบบนี้อย่าทำดีกว่า ถัดมาก็คือ เอ่อได้ สองหมื่น บาททุกครอบครัวเขาเรียกว่าอะไรนะทุกครอบครัวต้องได้เงินเติมให้ถึง สองหมื่น บาท อันนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคหาเสียงเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า แค่งบประมาณที่ใช้ไปกับเงินดิจิตอลน่ะผมว่าแม่งก็ไม่เหลือแล้วผมว่าแม่งหมดแล้วแล้วแม่งเป็นอะไรที่กะเกณฑ์ยากมากนะว่าครอบครัวไหนได้เงินเท่าไหร่อ่ะเออมึงพี่จะไปวัดยังไงวะพี่จะไปทำยังไงวะพี่จะไปดูยังไงว่าครอบครัวแล้วครอบครัวหนึ่งพี่จะวัดยังไงแต่งงานนับไหมอะไรเงี้ยคือมันมันเป็นนโยบายที่แค่คิดสักนิดหนึ่งอ่ะก็น่าจะรู้แล้วว่ามันไม่น่าทำได้อ่ะแล้วจะเอาเงินมาจากไหนอีกอ่ะถูกไหมอันเนี้ยเทคนิคหาเสียงล้วนๆซึ่งไม่มีการพูดถึงเลยนะลืมไปหมดแล้วอะไม่ว่าอุ๊งอิงหรือคุณเศรษฐาหรือโฆษกหรือใครนี่ไม่มีใครพูดถึงแล้วนะไอ เติมเงินให้ได้ สองหมื่น บาททุกครอบครัวเนี่ยเออซึ่งยังไงก็ทำไม่ได้อันนี้เทคนิคหาเสียงแน่นอนคุณก็อ้างเอาแล้วกันว่าแบบว่าเออพรรคร่วมไม่ชอบนู่นนี่นั่นว่ากันไปเนาะถัดมาก็คือเงินเดือนป.ตรีขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะออกมาแบบไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาแบบค่าแรงขั้นต่ำหรือมันจะออกมาแบบไอ้ สองหมื่น บาททุกครอบครัว ซึ่งผมมองว่าถ้าลืมมันมันถ้าลืมมันไปเลยอ่ะน่าจะดีกับเพื่อไทยมากกว่าเพราะว่าถ้าจะมาแบบ ได้ขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน เฉพาะอาชีพนี้เฉพาะคนที่จบสาขานี้เฉพาะคนที่ทำงานที่นี่มันก็จะน่าเกลียดไปอีกนะครับดังนั้นผมมองว่า ถ้ามันไม่ไม่ทำไปเลยอ่ะน่าจะน่าเกลียดน้อยกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ทำมันโอเคแต่บอกว่าถ้าจะทำแบบแบบไอ้เงินไอ้แบบไอ้ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะอย่าทำดีกว่าน่าเกลียดนะครับอ้างว่าแบบเราเป็นรัฐบาลผสมเราให้คุณไม่ได้ทุกอย่างผมว่ายังยังดูดีกว่าโอเคนโยบายสุดท้ายคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บอกว่าแก้ทุกต้นตอถูกไหม เอ่ออันนี้ผมมองว่าได้นะแต่ว่าไม่ตรงปก คือเท่าที่เห็นน่ะมันก็มีบางอย่างที่เขาทำและมันก็มีบางอย่างที่เขายังไม่ได้ทำอย่างยกตัวอย่างเช่นไอ้ที่ทำก็คือแจกมุ้ง แจกมุ้งกันฝุ่นกับไอ้เครื่องกรองอากาศอ่ะอันนี้ก็เห็นทำดับไฟป่าก็เห็นทำบ้างแต่ว่าต้องรอให้พิธาเขามาดับก่อนถึงจะจริงจัง แล้วก็แต่ว่า แต่นายกก็ ไปปั่นจักรยาน แล้วก็ไม่ได้มีการแบบยกเลิกการนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มันต้องมีการเผาอะไรเงี้ยไม่ได้ยกเลิกการนำเข้าพวก อ้อยพวกอะไรพวกเนี้ยนั้นผมมองว่า ก็คงทำแหละแต่ว่าคงไม่ตรงปกเออผมผมไม่คิดว่าเขาจะแบบไม่ทำอะไรเลยคืออย่างน้อยเราก็เห็นมุ้งกันฝุ่นถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้ทุกต้นตอไงซึ่งมันก็ก็ถือว่าถือว่าคือผมไม่แน่ใจว่ามันถ้าเรียกว่าเป็นเทคนิคหาเสียงอ่ะเขาต้องไม่ทำอะไรเลยแต่ผมมองว่าเขาทำบ้างเพียงแต่ว่ามันไม่ตรงปกแค่นั้นเองดังนั้นผมมองว่า ถ้าคิดแบบช่วยๆคือคือคืออย่างนี้บางคนอาจจะมองว่าทำแบบนี้อย่าทำดีกว่า เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มาจะมาเวไหนไงซึ่ง ถ้าถามว่าทุกต้นตอเนี่ย ผมมองว่า อ่า <coughs> คือผมไม่แน่คือดับไฟป่าเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นนโยบายต่อให้ไม่มีต่อให้รัฐบาลไหนเนี่ยดับอยู่แล้วถูกไหม นั้นผมมองว่าถ้าทำแบบนี้อย่าทำดีกว่ามันมีหลายต้นตอแล้วมันก็ดูเหมือนเขาจะแบบ ไม่ได้ไปคุยกับพม่าเท่าไหร่ไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรเยอะอะก็เห็นแค่แจกมุ้งแล้วก็เป็นแบบ แจกมุ้งอย่างเดียวแล้วเครื่องกรองอากาศก็ต้องให้ชาวบ้านไปซื้อเองซึ่งพิธาก็บอกว่าเออมันมันสามารถที่จะแบบ ให้แบบอาชีวะไปทำได้นะเครื่องกรองอากาศซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำ เออซึ่งผมก็มองว่าถ้าจะมาแจกมุ้งกันฝุ่นอย่างเดียวที่มันไม่ได้มีเครื่องกรองอากาศด้วยอ่ะผมว่าอย่าทำดีกว่า ซึ่งมันก็ไม่ดี เออ ซึ่งเอาเป็นว่าผมผมหวังว่าเขาจะ ทำตามที่พิธาบอกแล้วกันว่าเออให้ให้ อาชีวะในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปทำพวกเครื่องกรองอากาศซะ ชาวเชียงใหม่จะได้มีเครื่องกรองอากาศที่อยู่ในมุ้งแล้วก็จะได้แบบดีขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องไปจัดการกับเรื่องของฝุ่นที่มันลอยมาจากชายแดนด้วยนะ อืมอ่ะสุดท้ายอันนี้อาจจะไม่ใช่นโยบาย แต่ว่าเป็นฉันทามติก็คือ เอ็ม โอ ยู ที่ไปเซ็นกับพรรคก้าวไกลไว้ว่าจะไม่ไปข้ามขั้วเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหาเสียงอ่ะก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าสุดท้ายแล้วก็ลั่นไว้ว่าจะไปไม่ไปจับมือกับสามปอไม่ไปจับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ แต่สุดท้ายก็มันก็เป็นแค่เทคนิคหาเสียงเขาก็ไม่ได้ทำเขาก็จับมืออยู่ดีนะแล้วก็แล้วก็มาบอกว่าคิดถูกด้วยนะอ๋อแสดงว่าตอนนั้นที่บอกว่าไอ้ปิดสวิตช์นู่นนี่นั่นคือคิดผิดใช่ไหมอืมก็โอเคอ่ะก็หมดแล้วงั้นถ้าใครชอบก็สนับสนุนเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย